สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยตัวนำเข้านะครับรุ่นนี้ นิสสัน อัลเมร่ายังนะครับเป็น 1.8 ออโต้ปี 2001 นะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับงามๆครับคันนี้ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ 79,000 บาทนะครับตัวนี้คัดพิเศษเช็คทุกระบบนะครับเป็นตัวนอกนำเข้าจาก Japan นะครับนิสสันซันนี่บ้านเรานี่แหละครับแต่ถ้าอยู่เมืองนอกจะเป็นนิสสัน อัลเมร่ายังนะครับของ Japan ตัวนี้เป็น 1.8 ออโต้นะครับ สมบูรณ์สุดๆแล้วครับตัวนี้สภาพดีงามราคา 79,000 บาทนะครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวากทมกรุงเทพนะครับเบอร์โทรอยู่นี่นะครับโทรได้ไลน์ได้ตลอดนะครับโทรเจรจาสอบถามไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับนิสสัน อเมร่ายังนะครับตัวนี้ 1.8 ออโต้นะครับเปรียบก็เป็นนิสสันซันนี่บ้านเรานะครับก็อะไหล่ใช้ด้วยกันได้เลยครับใครที่สนใจนะครับในราคานี้นะครับ 79,000 บาทนะครับสีสันสวยงามครับเงาฉ่ำรอบคันเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับรถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับใครอยู่ใกล้นะครับ คลองสามวามินบุรีไปเช็คชมนะครับโดยรวมนะครับนิสสัน อเมร่ายังสวยครับแล้วก็ทรงออกจะสปอร์ตนิดหน่อยนะครับใครที่ชอบนะครับ 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่และการซ่อมบำรุงนะครับ ก็คือซันนี่นีโอบ้านเรานี่นะครับอะไหล่ใช้ด้วยกันนะครับภายในสวยสะอาดนะครับนี่นะครับเบาะหนังเดิมนะครับตกแต่งลายไม้มาและตัวนี้ก็ระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์4บานซ้ายขวาหน้าก็พับไฟฟ้านะครับนี่ครับงามๆครับใครที่สนใจหารถราคาหลักหมื่นใช้งานนะครับตัวนี้ 1.8 แรงพอประมาณนะครับใครที่ชอบก็ไปเช็คไปชมนะครับไปตรวจสอบทดลองขับได้เลยครับเบื้องต้นนะครับคัดมาแล้วครับไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำเอกสารถูกต้องครบทุกอย่างนะครับอันดับแรกของการเช็ครถนะครับผมจะเช็ค ต้องไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำครับเพราะส่วนเนี้ยดูยากและก็ ซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่จบนะครับส่วนเกียร์เครื่องยนต์ก็แน่นแน่นอนนะครับดูแลมาเรียบร้อยนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับใครที่หานะครับฝากไว้พิจารณานะครับรูปมีมาเยอะนะครับใครจะขอรูปเพิ่มโทรได้ไลน์ได้ขอรูปเพิ่มกันเลยนะครับรถอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับยางดอกลึกใช้งานได้อีกยาวลองชมดูนะครับเผื่อจะถูกใจสำหรับสมาชิกที่ชอบนะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียว หากท่านกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับอยากจะฝากคันนี้ไว้เลยครับพิจารณาและดูงามๆขอรูปเพิ่มได้ครับโทรวิดีโอคอลก็ได้นะครับกดลิงก์ไลน์ไปเลยครับสภาพนี้ราคานี้ ต้องบอกว่านานๆจะได้เจอนะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะครับ สวยจริงครับเป็นทรงสปอร์ต 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนด้วยครับ ภาษี 65 นะครับ เอกสารครบทุกอย่างนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ รถสวยสภาพคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ใครที่ได้ไปนะครับ แจ่มแน่นอนนะครับ ดูทรงซะก่อนนะครับ เรียกว่าซันนี่อะไหล่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็ใช้อะไหล่ของซันนี่นีโอนี่แหละครับ ก็ลองชมดูนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นรุ่นที่ทำมานะครับนิสสันอัลเมร่ายังครับ 1.8 ออโต้ ตัวนี้อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับตระกูลซันนี่นีโอนี่แหละครับ ฉะนั้นก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือก